จ้า
ค่ะ
นี่ต้องให้ให้ชั่วโมงเราไปเรียนน้ำพี่อุ๊บเด้อ
ผมผมไม่ได้กลับนะครับผมไม่ได้กลับเครื่องนะครับผมยังอยู่กรุงเทพอยู่นะครับ
เวลาแต่งหน้านะ
แล้วไปเรียนไงเหรอ
เมื่อพี่อุ๊ปวิริยะแต่งหน้ากลางสนามบินดอนเมือง จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็มีความสุข
กับป้าถอน ชื่อคลิป ชื่อคลิป ชื่อคลิปไงครับ
โอ้โหแดง อันนี้ไม่ออกเลยเนาะเนาะ
วันนี้ช่วยช่วยกี่คนสามคน
อย่างดีนะ
แล้วอันนี้เราไปเล่นละครงิ้วนะยายแกไปเล่นงิ้วเลย
ค่ะป้าถอนป้าจำลองแล้วก็น้องชั่วโมงนะ
โอ้ยอันที่อันลิปสติกก็คุดคุดงูงูเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยแต่ยังไม่เด็ก
ป้าจำลองแซวป้าถอนซะ
ไหนยาย โอ้สวย
เป็นก้อนละผม
ลงจากเครื่องตะมอกจำไม่ได้แน่
พอแล้ว
ปากยาย
ใช่ค่ะลงเครื่องตามม็อบตามม็อบจะไม่ได้ได้เมียใหม่
ปากแม่นางงามอ่ะแบบปาก
ได้ป้าถอนคนใหม่
ชื่อคลิปว่า ยังไงดี
ใช่ผิวพรรณแล้วเนาะ
แอดโจกับกกอกเด้อครับผม อีกสักสองสามวันนะฮะ
อืม
วันที่สิบแปด
สวยวะ
ใช่เม่น
เจ้ากะ
โอ้โห
สิบแปดใช่ไหม โอเคครับ
สุดยอด
สงสัย
ปัดแก้มจะปัดแก้ม
สี่
น้องจุมงน่ารักจังเลยครับผม
ถ่ายลงไปถ่ายลง
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยอัดวิดีโอดิ
ไหนดูหน้าดิดูหน้าดิได้ไหม
พอดีว่าคุณต้องทำชีสแล้วก็ถ่าย
ไหนหันมามองกล้องหน่อย
แล้วหาย
อ๋อได้อยู่เนาะ เอาคือปากกว้างอย่างสั่น
ปากแดงจะได้มีแรงเดิน
นี่พี่อุ๊บบอก
ไหม
จะถูกจะ
ปากแดงมีแรง
แก้มนั่นไง
แพงให้แดงไว้ก่อน
เดิน
เราปัดให้เรียบร้อยแล้ว
เออแดงแดงเลย
เบิ่งเอาจุโมง
เขาสวยก็แอร์แอร์โฮสเตสเขาให้ขึ้นเครื่องนะเขาบอก
อืมนึกว่าแอร์
เขานึกว่าแอร์เดี๋ยวเขาใช้ยกกระเป๋า
โอ้นี่มาจากไหนวะอีลูหินที่เปี้ย
ตามม็อบไม่ให้เข้าบ้าน <laughs> ชอบที่สุด
แอร์รุ่นแรกสมัยสงครามโลกยัง ตะมอกจะต้องผวาเขาก่อนลี้ลันตอนกลางคืนเลย
ว่าแต่งหน้านะครับ แต่ยาย
ครับ
สวย
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน
สวัสดีคุณ ดวงพรนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีคุณจักรการนะครับ
แดงแต่ยายไม่มา
ไม่จำลองจะแต่งไหม
จันการนะครับสวัสดีคุณจิรินพรนะครับ
บอค่ะ
จะได้เดินหน้ากันไปสวยขึ้นไหมจะได้คมเข้มด้วยนะพี่โจดู
ฮะ
ยังไงสวยขึ้นไหมสวยขึ้นไหม
สวยขึ้นสวยขึ้น
เห็นไหมฝีมือ
สวัสดีคุณดวงพรนะครับ
ปกติอดิฉันแต่งกับนวรัตน์ยุทธนานั้นเป็นแต่งที่โรงพยาบาลราชวิถีแต่งหน้าศพค่ะ
ค่ะ
<laughs>
วันนี้จะแต่งเพิ่งมาแต่งหน้าก่อนเป็นครั้งแรก โอ้เล่น ดูดูคมเข้มขึ้นไหมดูดีขึ้นไหม
สวยครับ
ดูดีขึ้นอ่ะ
สวยมากเลย
เดี๋ยวเขาคิดว่าแอร์เป็นไงเขาคิดเดี๋ยวขึ้นเคยเขาเป็นคิดเป็นแอร์ว่าเตะ
เขาก็
ดูหน้ากับดูคอดิ
เขาก็ใช้ยกกระเป๋า
เห็นไหม
สีแทนเลย
ดีดีตอนนี้ถ่ายรูปขึ้น
เราก็ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะป้าจำลองมาต่อ
พูดเลยเดี๋ยว
สวัสดี หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะครับ
พอแล้วเนาะ
มีสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ปากสีเนี่ย
ป้าถอน
ครับ
หันหน้าหันหน้ามาดูหน่อยโอ้ได้อยู่
น่ารักทุกคนเลยครับขอบคุณคุณรัตเปิ้ลนะครับสวัสดีคุณจันการนะครับแต่ง
ได้ได้ได้
น่ารักครับน่ารัก
ให้ยายด้วยค่ะ
พอไปวัดไปวาตอนกลางวันได้อยู่ครับ
ว่าตะม็อก
ตอนคืนอย่าไปนะ
จะเรียกไปถึงตะม็อกเรียกเข้าห้องเลยอ่ะ
<laughs>
ลืมตาลืมตา
โอ้โห
ยูทูบเบอร์
ครูชาไทยไปด้วยเหรอกระเป๋าใบใหญ่ไม่ได้ไปครับ มาส่งนะครับ
บ้านป้าก็แต่งขึ้นห้าง
สวยมากโอ้ยนี่คือใครสวยมากเลย
สวัสดีพี่สมชายนะครับ
เวลาอาบน้ำอ่ะอย่างแงนหน้ามากเดี๋ยวน้ำมันไหลเข้าปากหมด
อืม
ไม่มีจมูกกั้น
พี่จ๋านะครับ
หน้า
ขอบคุณน่ารักขอบคุณนะครับ คุณโอร่านะครับสวัสดีพี่สมชายนะครับสมชายจากค่ายมวยนะครับ
สวยโอเคเสร็จแล้วพร้อมขึ้นเครื่องไหมคะพร้อมขึ้นเครื่องไหมคะพร้อมขึ้นนะคะ
หันกลับมาดูหน่อยยิ้มหน่อย
โอ้ยอะไรล่ะ
เหมือนอีกะละเอ้ยเหมือนกะละแม
ถ่ายรูปถ่ายรูปขยายเลย
ขยายใหญ่ติด
ได้แต่งหน้าแล้วถ่ายรูปเลยอะ
แล้วมาเรียนแต่งหน้าเข้มขึ้น ไหมนี่คือ
พี่โจกลับวันไหนก็น่าจะสองสามวันนะครับ เดี๋ยวดูเช็คก่อนนะครับ
เอา
ไม่ได้กด
ไม่ได้เลย
ไม่
โอ้เนาะ
ไม่ได้กดอ่ะ กดแล้ว
วันที่แปดนะครับพี่อุ๊บไป โอ้ไม่ได้กก่อนครับไป นาแกนะฮะนครพนมนะครับ ก็ พบลุงพลป้าแตนด้วยนะฮะ
ตายแต่งหน้าอ่ะดูนะนี่มาถอน แต่งหน้านางลืมกดเมื่อกี้
คุณเกียรติผู้ชายอยู่ในช่อง
แดงขึ้นมา
ที่บุญกับผม
พี่ม็อกพี่ม็อกพี่ม็อกขา
ยายยายยายก็เติม